คือ
สรุปเป็นไงบ้าง
ดีตอนนี้ฟันพลอยเข้าเยอะมากแล้ววันนี้เราดึงทุกด้าน
เพื่อให้ไอ้เหยินๆนี้เข้าไป
ใช่แล้วก็
ไอ้ที่ช่องว่างเนี้ย
ถูกต้อง
อ๋อจริงเหรอ น้ำลายอีกแล้ว ถอยแล้ว เจ็บ ข้าวเช้า 7-Eleven นะคะ กินได้ นี่คือกินได้หมดนะฮะ แฮมชีส อันนี้ชีสดี คุณติดฟัน นี่มันมาม่าหรืออ้วกเด็กเนี่ย โอ้ยแกงใต้ก็อยากกินอร่อยโคตร แต่เคี้ยวไม่ได้นะ กลืน อยากกินมันต้องกินอย่างนี้นะถึงจะอร่อย
ดูแป้งเก่ง แต่ใส่เฉาก๊วยด้วย
อุปกรณ์ตัวช่วยเร่งด่วนของเรานะคะตอนกลางวัน จะใช้แปรงแบบนี้นะคะเนี้ยเผื่อแบบว่าตามซอกเหล็กเอาไว้กวาดเศษอาหารอย่างนี้ นี่ ตาแล็กเก็ตลอกๆอย่างนี้เลย น้ำลายกระเด็นใส่หน้า ข้อดีของแปรงเนี้ยคือมันพกง่ายแล้วก็เข้าถึงซอกได้ง่ายกว่าแปรงสีฟันที่เราแปรงปกติอะกวาดเศษอาหารรอบๆแบล็กเก็ตหรือที่ติดตามซอกเนี่ย ง่ายขึ้นมากพกอันนี้ระหว่างวันนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ของทุกคนหมดเกลี้ยง ถอดยางก่อน ออก bracket พลอยหนามากแล้วมันนูนมากเลยแล้วกินอะไรนะติดตามขอบแบบอย่างนี้เลยเอาเล็บอะดูอย่างเงี้ย ขี้ฟันติดออกมาเป็นแบบตามขอบ bracket อย่างนี้เลยอะซึ่งมันน่าเกลียดมากอันนี้นะคะเป็นแปรงที่พลอยใช้เป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนไม่จัดฟันเป็นของที่ชื่อว่า curaprox นะคะก็จะหน้าตาดีไซน์แบบนี้เนาะ อย่างแรกเลยซื้อพอดีไซน์ก่อนแล้วอีกอันหนึ่งก็มาอ่านสรรพคุณเขาบอกว่าขนแปรงเขามีมากกว่า 5,000 กว่าเส้นจริงๆคนจัดฟันต้องใช้แปรงสีฟันที่เป็นเฉพาะคนจัดฟันเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าตรงกลางขนแปรงที่สั้นกว่าแปรงปกติซึ่งเอาไว้ให้เข้าถึงพวก bracket ของเราเนี้ยยิ่งของพลอยเป็น damon ใช่ป่ะแล้ว damon Clear มันตัวมันหนากว่าคนอื่นฉะนั้นมันก็เลยต้องเน้น layer ของความสั้นยาวของขนแปรงที่มันต่างกันให้มันเข้าถึงตัว bracket พลอยได้ดี อันนี้คือเป็นการสอนการแปรงฟันแบบละเอียดนะคะแปรงขอบ bracket ด้านบนก่อนแล้วก็ขอบเหงือกเพราะว่าจริงๆเศษอาหารนะติดอยู่ที่ขอบเหงือกค่อนข้างเยอะมากโดยที่คนไม่รู้ เน้นที่ข้างบนขอบเหงือกก่อนนะ เศษอาหารเข้าถึงตรงนี้คือสุดแล้วอ่ะ วนทีละอันไปเรื่อยๆรอบ bracket นะคะโดยการที่เราใช้ขนแปรงสั้นๆข้างในให้มันอยู่บนตรงกลาง bracket เลยครอบไปเลยแล้วก็วนอย่างนี้ คือถ้าขนแปรงมันนิ่มอ่ะ เราจะแปรงแล้วมันจะไม่เจ็บเหงือกเลยซึ่งมันเป็นข้อดีมากเพราะว่าเหงือกเราอ่อนแออยู่แล้วฉะนั้นต้องดูแปรงสีฟันที่ค่อนข้างขนแปรงนิ่ม เห็นปะ น้ำลายไหล อ๋อไหลก็ ขอให้ของ โอ้เละเทะมากน้ำลายยืด น้ำลายยืด แปรงปลายมนมันจะเป็นมนๆแบบนี้นะหน้าฟันรอบๆ bracket นี่นะ คือ เนี่ย อะไรเงี้ย แปรงแบบนี้มันดีตรงที่ถ้าสมมติว่าวันไหนแบบเราเจ็บเหงือกเงี้ยแล้วเราใช้แปรงอันนั้นแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปเราไม่อยากให้ไปโดนเหงือกเงี้ยค่ะบางคนแบบช่วงจัดฟันเหงือกอักเสบก็ใช้แปรงแบบนี้แทนก็ได้ ถูบริเวณหน้าฟันแทนไปเลยเงี้ยค่ะ วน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 โดยไม่ให้โดนเหงือกเลยนะจะดีมาก ไอ้ตรงที่เป็นซอก bracket คืออันเนี้ยพอแนะนำว่าให้ทุกคนมีอันเนี้ยพกติดตัวพกติดรถพกติดออฟฟิศพกติดไปโรงเรียนหรืออะไรก็ได้เพื่อเป็นตัวช่วยในการแบบเอาขี้ฟันออกระหว่างวันได้ดีแล้วมันเล็กไงมันพกง่ายและอีกอย่างตอนนี้ใส่เชนคือทุกอย่างทำยากมากอีซอกๆเนี้ยช่วยพลอยได้เยอะ เธอเล็กอะช่วยได้ดีมาก นี่
ต้องให้ด้ามแปรงตั้งฉากขนานกันนะคะ แล้วก็แปรงตามซอกฟันแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราแปรงผิดมาตลอด
กว่าจะเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมง